กราบเรียนท่านที่เล่าขวัญข้าพเจ้า อันเป็นที่เคารพและรักยิ่ง เนื่องด้วยวันนั้นข้าพเจ้าเตียวก๋ายผ่าน ทุกท่านสุมหัวเล่าข้าพเจ้า จูนปากใส่ตะง่อนข้าพเจ้า บ่ใจ้ว่าข้าพเจ้าบ่ฮู้ มันเยียะอี้ ข้าพเจ้าฮู้หมด ข้าพเจ้าคนง่าว เล่าข้าพเจ้า ซ้ำพ่องจี๊หน้าตังหลังก็มี ข้าพเจ้าหันหมด บ่ใจ้คนเซอะโลก ยังเล่าพ่องก่า เล่าเยียะหยังล้ำเหลือ เล่าข้าพเจ้า โห ล่าสำล่า ข้าพเจ้าจุปอเมื่อย จุปอไอ โห จุปอตั๋วฮ้อนนอนไม่คืน เพราะความเล่าของทุกท่าน เล่าหื้อมันเบาบางพ่อง แน่จริงเล่าซึ่งหน้าปะ จะไปเล่าอย่างอั้น โห เทียบแป๋งหน้าใส่เนี่ย อี้ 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 ฮู้หมด ข้าพเจ้าบ่ฮู้ ข้าพเจ้าบ่ใจ้ง่าว ข้าพเจ้าเป๋นคนลวกโลก ลวกคนนึ่งเหมือนกั๋น ขอร้องได้ก่อ ทุกๆ ท่าน อันเป๋นที่เคารพ อันเป๋นที่รักยิ่งของข้าพเจ้า ถ้าเกิดว่ายังบ่ยั้งเล่าขวัญข้าพเจ้าเตื้อ ถ้าข้าพเจ้าปะหน้า ข้าพเจ้าก็จะตี๋ปากเนาะ เผลอๆ เอาไม้บุบปากตวย ถ้าปะเละก็เละหวดหัว สุดท้ายนี้ก็หวังใจ๋อย่างยิ่งว่า คงจะบ่เล่าขวัญข้าพเจ้า และกราบขอบพระคุณล่วงหน้าตวย สวัสดีครับ